อย่ามาใกล้ลูก
อยู่อยู่กับไฟใหม่ขึ้นมาดิ
ก็เห็นหม้อยังไฟ
ไม่ไม่เครื่องเครื่อง เห็นกับบ่บอกลูก
ลูกเห็นลูกไม่บอก
ตอนแรกๆลูกก็เห็นมันปกติลูก
ข้างหลังนะข้างหลังนี่ ออดว่างหลัง
หยิบไม่ทันตะวันมาแค่อันเดียวมันขึ้นแล้ว
แบตเตอรี่อยู่ข้างหลัง
ตรงนั้นแหละ
โอ้ย โอ้ยน้ำเสื้อกัน ลูกถ่วมรถแมคโครคันหน่อยเลย
ตรงนั้น
โมรู้ เกิดจากสาเหตุหยังระบาดนี่
ไฟไหม้หม้อ
ขุดหล่องอยู่ดีๆไฟลุกท่วมบึมๆเลย
โอ้ตั้งจะบ่หอย ไม่บ่โอ้สอดเลย
ไม่นะ
เบิดเลยจบมันสายเปลี่ยนใหม่บ่
บ่
คนละสายบ่
เกิดจากอหย่าง
เอาโทรหาเสียของ
โอ้
ผู้หาเลยโอ้อยู่บ่อยู่กับไม่ลงบึ้มเลย มันมาจังไดไฟอันนี้สอดกันเลย
สายไฟมาครับนี่ สายไฟสอดกันลงไป อันนี้ โอ้
เกิดเป็นเจ้าเห็นสากว่านี้เนาะ เกิดเป็นไหมสูงกว่านี้
น่าจะกี่ทออ่ะก็ขึ้นบน
โอ้
เจ้าคือยางมันรถอยู่ข้างนี้
ย
เออ ยางมันบ่เป็นหยัง
เนาะเฮาก็บอกกัน
มันบ่บึ้มบ่เจ้า
ก็มาขวดปวดปวดเลยเนี่ย
โอ้ยไฟลุก
เฮ้ยตัวนี้ออกท่านหนึ่ง
แม่นเกือบมันบ่ทันเกือบมันอันนั้น ไฟมันยังหดอันทันอยู่นี่
โอ้ไฟไหม้ครับทั้งนั้น
โอ้ย
คนละที่แหละ
หดแม่นะหดน้ำใส่ให้แม่มันสิไหมพอด
ใส่น้ำบ่มี จับไว้อยู่